เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel นี่คือ skin คริสต์มาสของตัวต้นเรือที่ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำการรีวิว วันนี้ผมจะมารีวิว skin นี้ให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วจากนั้นผมจะพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์เครื่องประดับทั้ง สาม ชิ้นของตัวต้นเรือด้วยว่าจะมีความอลังการขนาดไหนฮะและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ตอนนี้เราตัดมาในเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมจะพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับก่อนครับ เครื่องประดับชิ้นนี้มีชื่อว่าเสียงมีชีวิตครับ เป็นเครื่องประดับระดับสีม่วง จะอยู่ในร้านค้ากิจกรรม ซี โอ เอ นั่นเอง และเมื่อทางด้านของตัวต้นเรือมีการใช้ไอเทมหรือนาฬิกาโพไซดอนวอทเนี่ยเขาจะหายตัวได้ ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์เป็นแสงสีรุ้งกระจายออกมา และมีเอฟเฟกต์รูปดาวกระจายอยู่ที่นาฬิกาของเขาด้วยนั่นเองฮะและถ้าเกิดสมมติว่าผู้ล่าหรือว่า hunter อยู่ในระยะขอบเขตของนาฬิกาโพไซดอนวอทเนี่ยก็จะมีออร่าหรือว่ามีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นที่ตัว hunter ด้วยนั่นเองฮะ คือประดับชิ้นที่สองมีชื่อว่าขวดปรารถนาเป็นระดับสีม่วงหรือระดับ A อีกเช่นเคยครับ จะเป็นเหมือนโหลที่เก็บจดหมายอยู่ด้านในแล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ด้วย เวลาเคลื่อนที่เวลาเคลื่อนไหวเนี่ยจะมีแสงพลิ้วๆปลิวๆออกมาแบบนี้ด้วยนั่นเอง และเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของตัวต้นเรือกดใช้นาฬิกาโพไซดอนวอทครับ มันจะมีทางด้านของ bubble หรือฟองอากาศลอยออกมา และมีกลีบกุหลาบสีแดงอยู่ด้านในฮะ ส่วนในกรณีที่ hunter อยู่ในรัศมีของนาฬิกาโพไซดอนวอทดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ ส่วนตัวผมมองว่ามันดูธรรมดาไปนิดนึงครับสำหรับเอฟเฟกต์เครื่องประดับชิ้นนี้ฮะ เครื่องประดับชิ้นที่สามของตัวต้นเรือจะมีชื่อว่าเรือสิ้นหวังครับ เป็นระดับสีทองหรือระดับ S นะ ก็จะเป็นรูปเรือสำเภาอยู่ด้านหลังมีก้อนเมฆอยู่ด้านบนครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆสำหรับตัวเครื่องประดับชิ้นนี้ เมื่อมีการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนไหวอาจจะดูว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมาย แต่เมื่อใดก็ตามที่กดใช้งานไอเทมครับ จะมีทางด้านของพายุหมุนอยู่รอบตัวของเขา และเมื่อมีการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนไหว ก็จะมีเป็นเหมือนบ่อน้ำอยู่ตรงเท้าของเขาด้วย อันนี้คืออลังการมากสวยงามมากๆครับและเมื่อใดก็ตามที่มีผู้ล่าหรือ hunter อยู่ใกล้ในรัศมีของนาฬิกาโพไซดอนวอทเนี่ย มันก็จะมีคล้ายๆกับคลื่นเนี่ยอยู่ที่หัวของตัว hunter ด้วยนั่นเองฮะ และนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ทั้งสามเครื่องประดับของตัวต้นเรือนะ ทั้งสีม่วงแล้วก็สีทอง เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่น skin ระดับสีม่วงที่เป็นชุดคริสต์มาสของตัวต้นเรือให้ทุกคนได้ดูกันสักหนึ่งเกม รูปเกมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือชุดคริสต์มาสของ First Officer หรือว่าต้นเรือที่มีชื่อว่าผู้แสวงหาดวงดาวนั่นเอง จริงๆมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ ผมเพิ่งจะมาซื้อวันนี้นี่แหละ เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองครับ ตรงนี้เจอกับ The Breaking Wheel มา แล้วก็ระหว่างเล่นดูตัว skin ไปด้วยนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนส่วนตัวผมชอบนะ แจ็คเก็ตหนังสีแดงรองเท้าบูทสีน้ำตาลกางเกงลายสก๊อตบอกเลยว่าทุกอย่างดูลงตัวมากๆเลยนั่นเอง มาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสกับการจุก The Breaking Wheel กันหน่อยนะครับโอ้ถ้าเกิดวนอย่างนี้ยาว เพราะว่าเขายังกลางหนามกลาง Impediment ไม่ได้นะ บอกเลย ถ้าเกิดไม่ไปเอาคนอื่นนี่ลูกบวชแน่นอน จุกตรงนี้ลูกบวชแน่นอน คือ The Breaking Wheel ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ยังดีนะ แต่ก็คนเล่นต้องมี skill play ในการเล่นประมาณนึงเลยอะถ้าเกิดบอกว่าฝีมือกลางๆเนี่ยโอ้โหไม่ไหวไม่รอดครับ The Breaking Wheel ต้องแปลว่าเป็น main จริงๆอะโอเคเขาคืนล่างครับ เดี๋ยวผมฉีกนะ ฉีกก่อนครับ เข้ามาตรงนี้ได้เอ้ยเหมือนจะเปลี่ยน เหมือนจะเปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยน มีตัวคนขายป๊อปคอร์นอยู่ใกล้ๆ ไอ้คนขายป๊อปคอร์นเรารีวิวไปยังวะ ทุกคน skin คนขายป๊อปคอร์นผมไม่แน่ใจผมรีวิวไปแล้วหรือยัง โอเค เดี๋ยวเรากดเครื่องครับ ระหว่างกดเครื่องนี่ดู skin ได้แบบเต็มๆเลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่ามาในชุดสีแดงในธีมคริสต์มาสอยู่แล้วนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตหนังสีแดงกางเกงลายสก๊อตรองเท้าบูทนะฮะ อู้ ตรงนี้มีท่ออยู่นะ แล้วก็วิ่งไปฝากเข็มที่นักโทษนะฮะ อย่าไป แล้วก็บนหัวเหมือนจะใส่มงกุฎดาวนะ ใส่แบบเบี้ยวๆนิดนึง คือ skin คริสต์มาสในปีนี้เนี่ยจะเป็นของตัว Mad Eye นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็คิดว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า เอ้ย ผมจะรีวิวเอฟเฟกต์เครื่องประดับของตัวต้นเรือแล้วมันมีแค่สามชิ้นไง ก็เลยว่า เอ้ย จับทางด้านของ skin ของต้นเรือที่เรายังไม่รีวิวมารีวิวไปด้วยเลยดีกว่า ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นั่นเองฮะ ส่วนทางด้านของ skin รวมของคริสต์มาสเนี่ย เดี๋ยวผมทำแยกให้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะ จะเป็น skin ฟ้า skin ม่วงอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะรวมให้แล้วกันครับ เผื่อใครอยากรู้ว่า เอ้ย ชุดในธีมคริสต์มาสมันมีชุดไหนที่สวยๆบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนชุดนี้ผมว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะโอเคนะ มีดาวเด้งๆออกมาด้วยเป็นแสงสีทองๆครับ ผมว่าสวยเลยแหละ ตรงนี้พนักงานสืบสวนอัคคีภัยโดนไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เครื่องของเราใกล้จะเสร็จแล้ว ได้ประมาณ แปดสิบ เหมือนเขาจะฉีกห่างกันไปนะ โอเค เราต้องถอยก่อนเด้อ อู้ กลาง Impediment กลาง Impediment มันจะหลบยากนิดนึงอะ ถ้าเกิดเราโดนสามเข็มเราต้องฉีกครับ ตรงนี้ยังเล่นได้อยู่ วนได้ก่อน โอเค เขาคือร่าง ไปยาวๆ โอ้ย เดินตามมาโคตรเร็วอะ อาจจะต้องจ่ายนาฬิกานะ คือไม่ อุ้ย จังหวะมันเดินมาโดนพอดี โอ้ my god ผมไปพลาดเหยียบกับดักอะดีเมื่อกี้ คิดซะว่าได้ดูแอนิเมชันในการนั่งเก้าอี้ได้ไหม <laughs> เป็นคำเคสตัวนี้ได้ไหม วางไปก่อน อาจจะไม่ได้ภาคมันๆนะครับเกมนี้ก็เล่นแบบปล่อยสมองนิดนึงนะ ไปละฉีกไปละเครื่องของเราอะได้เยอะละ ถ้าเกิด มีหนึ่งเครื่องเสร็จมาซ้ำเครื่องเราก็น่าจะเสร็จได้เลยเครื่องเราประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กลับมาเฝ้า มาดูว่าใครจะเข้าตอนนี้คือ คนไม่เจ็บมีนักโทษแล้วก็เอด้านะที่ไม่เจ็บนะครับ แต่เขาไม่มีใครกดเครื่องนะดูจากเอ็กซเรย์ตรงนี้ อุ้ยถ้าเกิดอย่างนี้เอด้าจะเข้าไม่ได้นะโดนตีคือล้มนะครับ นั่นไงเราช่วยผมไม่ทันเฟส my friend โอเคดึงเลย สวย ไปแล้วผมฉีกก่อนละใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมซ้ำเครื่องนี้นะ อุ้ยมันกดไม่ได้โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้มันจะมามันจะเอามันจะเอาอาจจะต้องฉีกก่อนครับอาจจะต้องให้เพื่อนมาซ้ำอีกทีหนึ่ง คือมันเหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะน่าจะจุดได้แล้วนะ โอ้แล้วตอนนี้ อัคคีภัยนี่เจ็บไปเจ็ดสิบห้าตัวนักโทษห้าสิบเราห้าสิบมีเอด้าคนเดียวที่ไม่เจ็บนะผมต้องรื้อหากล่องแป๊บหนึ่ง มาดูว่าจะได้อะไรอยากได้เข็มจุงเบย อยากได้เข็มจุงเบยเวลาเจ็บอ่ะมันจะไม่ค่อยได้เข็มหรอกเออเวลาไม่เจ็บมันชอบได้เข็มมีใครรู้สึกเหมือนผมไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ ได้ปลอกแขน อ่านักโทษนั่งเอด้าจะต้องเข้า เครื่องนี้จะเสร็จ โอ้เครื่องนู้นเสร็จแล้วโอเคโอเคเก้าเก้า เก้าสิบเก้า เพื่อจะให้ฮิวโอ้โหแล้วเอด้าโคตรไกล เอด้าคือไกลมากฮิวเราก็ได้ฮิวเราก่อนฮิวเราฮิวเราฮิวเราโอเค ว่าเรานั่งไม่ได้แล้วนะเรานั่งแล้วเราตุยแล้ว นักโทษน่าจะโดนช่วยไม่ทันเฟสนะแต่ว่าเครื่องพร้อมจุดนะครับ อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ผมว่าเกมนี้ออกได้ครับ ออกได้เนี่ย สองคนสามคนน่าจะออกได้แน่ครับเลยเฟสไปที่เรียบร้อยถ้าเอด้าล้มก็จุดครับแค่นั้นเองไม่ยากไม่ยาก น่าจะโดนตีอ่ะดูจากทรงอุ้ยโดนกับดัก แบบเข้าไปจุดเลย ช่วยต้นเรือเอ้ยช่วยนักโทษช่วยต้นเรือเราต้นเรือ ขอเปิดกล่องอีกกล่อง โอเคขออะไรที่มันมีประโยชน์กว่านี้หน่อยโอเตอร์เดอร์ฉายอยู่ที่ตัวของเราครับต้นเรือนะ ถ้า ไล่เอโอ้ยเอด้าเปิดประตูดิ คือจะบอกว่าถ้าเกิดไล่เอด้าเราน่าจะยังช่วยได้อยู่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ไล่นี่แหละนักโทษตุยแล้วโอเค น่าจะตุยอุ้ยจะไล่ต่อปะไปไล่เอด้าเอด้าน่าจะออกครับโอเคก็เกมนี้ก็จะเป็นการรีวิว skin คริสต์มาสนะที่มีชื่อว่าผู้แสวงหาดวงดาวของตัวต้นเรือเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เครื่องประดับทั้งสามชิ้นฮะม่วงสองทองหนึ่งเนาะเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ